โอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมฮานาซุมิจุเรงฮานาจูไตสมยศนะครับผมเคยไปจังหวัดลพบุรีตอนนั้นไปปรับปรางสามยอดด้วยตอนนั้นลิงเยอะมากก่อนไปที่นั้นผมผิด ชิป ของกระเป๋านะครับเพราะในกระเป๋ามีพาสปอร์ต work permit กระเป๋าตังค์สำหรับผมทุกอย่างสำคัญมากๆดึงเข้าไปปรับปรางสามยศแล้ว ผมตกใจจริงเพราะลิงเยอะมากมากกว่าที่ผมคิดนะครับมากกว่า5เท่าแล้วพี่ยามอยู่ที่ทางเข้าที่หนังเวลาเราเข้าไปที่หนังพี่ยามให้ข้างไหมยาวเราคงละหนึ่งไหมแล้วเขาบอกว่าถ้าลิงจะมาจะใช้อันนี้นะใช้ยังไงดีวะ ที่หรอตอนนั้นรู้สึกแปลกมากเพราะผมมาเที่ยวที่หนังไม่ใช่มาโทษกับลิงเข้าไปแล้วเข้าใจว่าผมจะโทษกับลิงไม่ได้แน่ๆเพราะลิงเยอะมากถ้าผมตีลิงแบบนี้ผมจะโดนจากด้านข้าง แบบนี้แน่ๆนะครับรู้สึกลืมกลัวแล้วจับข้ามไหมแน่ๆตอนนั้นลิงหนึ่งตัวเดินมาแล้วลิงเขา ปีนร่างกายผมแล้วเขานั่ง บนหัวผมโอ้ยน่ารักมากตอนนั้นลิงอึงคิดว่าปีนคนนี้ได้ลิงอีกหนึ่งตัวเดินมาแล้วนั่งไล่ผมโอ้ยน่ารักมากทีนี้สนุกมากเลยนะเนี่ยแล้วลิงอีกหนึ่งตัวมาลิงอีกหนึ่งตัวมาลิงอีกหนึ่งตัวมารู้ตัวเลยว่าผมโดนลิง กดทิด4 ถึง 5ตัวแล้วลิงหนึ่งตัวจับที่จับ ของ10ลิงก็ติดแล้ว10ลงไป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 ใช่ไหมครับแล้วเขา เก็บ work permit ของผมตอนผมรู้ตัวลิงตัวหนึ่ง อม work permit ของผมแล้ววิ่งไปด้วยสำหรับคนต่างชาติ work permit ก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนบัตรประชาชนของทุกคนนะถ้าหายไปแล้วลำบากมากต้องจ่ายเงินเยอะด้วยก็ผมพานิคจริงๆตอนนั้นผมคิดว่าถึงเวลาใช้ คำใหม่นี้แล้วผมลงที่แผ่นดิน ใกล้ลิงหนังที่แผ่นดินแล้วทุกลิง ลืมโกรธ Panic panic ลิงที่อม work permit เขาวิ่งเข้าไปอาคารแล้วผมแอบมองข้างในอาคารข้างในอาคารลิง อยู่ เย็บ เลยอาคารนั้นเป็น รังของลิงนะครับผม panic ตอนนั้นพี่ยามวิ่งมาเพราะคนต่างชาติคนนี้ panic มากพี่ยามเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นลิงลิงลิง work permit work permit work permit ลิงลิง work permit ลิงลิง work permit ไม่ออกภาษาไทยสักครั้งแค่นี้ก็เขาเข้าใจได้เขาดึงเข้าไปร่างของลิงแล้ว ดึงไปที่ไปเขากลับเอามา work permit ของผมด้วย ขอบคุณครับผมและนี่คือ work permit นั้นนะครับผม work permit ของผมดงลิง กิง สงคราม